ธอที่ห้องพร้อมกับโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าของเธอ
ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับช่องสล็อตรอเลนเช่นเคยนะคะทุกคน
นางเนี่ยก็บอกว่าถึงจอจะเล็กไปหน่อย แต่ก็ยังใช้ได้นะ
วันนี้รอเลนพาทุกคนมาเล่นเกม Treasures of Aztec นะคะหรือว่า
จากนั้นเธอเนี่ยก็ออกไปเพราะว่าจะไปหาดีแลน และนั่นทำให้เชลซีเนี่ยนอย
สาวถ้ำของเรานั่นแหละทุกคนก็ไปเล่นกันเลยดีกว่านะ
หลังจากที่เธอออกไปเชลซีก็ได้เปิดใช้โทรศัพท์เธอได้เห็นข้อความที่แบรดเนี่ยส่งมา
วันนี้นะทุกคนรอเลนพกทุนมาที่หนึ่งพันสี่สิบเจ็ดบาทจะเริ่มที่
บอกว่าไม่มีใครรับฟังเธอเลย
bet ยี่สิบกด auto play หนึ่งพัน
แบรดก็เลยบอกว่าทักหามาได้นะ
รอบยาวๆเลยจ้า
เขาพร้อมจะรับฟัง
ก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนรอเลนเล่นอยู่ที่เมกาเกมหกห้าเลยนะคะ
หลังจากนั้นแบรดก็ถามถึงชื่อและก็อายุของเธอ และก็เห็นเธอเขียนว่าเป็นเชียร์ลีดเดอร์
สำหรับใครที่อยากเล่นตามรอเลนหรือว่าอยากเล่นที่เดียวกับรอเลนก็สามารถ
เขาก็เลยบอกว่าอยากจะเห็นรูปเธอตอนแต่งชุดเชียร์ลีดเดอร์
คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะอุ้ย
พอได้อ่านแบบนั้น เธอก็เดินออกจากห้องและก็เรียกแม่
ไหล หรือว่าใครที่หาลิงก์ไม่เจอก็ search ไปเลยว่าเมกาเกมตามด้วยเลขหกห้านะทุกคน
ถามว่าคริสเตียนาอยู่ไหน แม่ก็บอกว่าคริสเตียนาไปติวหนังสือที่บ้านของเชลซี
search ไปยังไงก็เจอนะขอแค่มีเลขหกห้า
เมื่อรู้ว่าคริสเตียนาไม่อยู่ เธอก็เลยจัดการห้องคริสเตียนา
เมกาเมกาหกห้าก็เจอเมกาเกมหกห้าก็เจอเออ search ได้หมดเลยนะ
และก็ไปเอาชุดเชียร์ลีดเดอร์ของเธอเนี่ย มาใส่แบรด และแล้วคริสเตียนาเนี่ยก็กลับมาในระหว่างที่เธอถ่ายรูปอยู่
ก็นั่นแหละเราเล่นเล่นที่นั่นที่เดียวนะทุกคนก็คือเล่นจริงจ่ายจริง
เชลซีก็เลยรีบแต่งชุดต่อ และก็กลับมาที่ห้องได้ทัน จากนั้นก็ส่งรูปให้แบรดดูเขาก็เลยชวนเชลซีคอมา
แตกจริงจ่ายจริงนะทุกคน ขอแค่เข้าตามเงื่อนไขที่เขาแจ้งมานะ
เมื่อแบรด call มา
เออเหนื่อยจังเลยวันนี้ทำไมรู้สึกพูดแล้วเหนื่อยๆนะ
ก็ เขาบอกกับเชลซีไปว่ากล้องฉันน่ะมีปัญหานิดหน่อย เพราะว่าทำตก
จะแตกไหมนะ กับงบ หนึ่งพันของเราเลนวันนี้
หลังจากนั้นก็ผ่านมาสามอาทิตย์ เชลซีกับแบรดห่างหายกัน
วันนี้เราเลนเล่นตามกลุ่ม Golden Time เช่นเคยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time ก็
และวันนี้ทั้งคู่ก็ชวนกันดื่ม เชลซีก็ถามว่าเจอกันที่ไหนดี
คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ
แบรดก็บอกว่าเขาไปหาเธอที่บ้านได้นะ เขาพร้อมจะเจอแม่ของเธอด้วย
เออเราเล่นเล่นตามกลุ่ม Golden Time ดูเป็นตามแนวทางนะทุกคนแบบ
แต่ว่าเชลซีปฏิเสธเพราะเธอไม่อยากเล่าเรื่องของแบรดให้แม่ฟัง
ดูเป็นแนวทางในการเล่นนะว่าควรเล่นเกมไหนช่วงเวลาไหนนะ
เธอก็เลยถามว่าไปที่บ้านของนายได้ไหมอะ แบรดเนี่ยก็ตอบว่าไม่ได้หรอก
อย่างวันนี้เราเล่นก็เล่นตามช่วงเวลาตอนหกโมงถึง
ก็เหมือนกับเธอนั่นแหละ ระหว่างที่คิดหาวิธีดื่ม ก็มีเสียงผู้หญิงมาเคาะห้องของแบรดเขาบอกว่านั่นน่ะซาดี
เที่ยงคืนนะ สาวทำ มี
เป็นน้องสาวบุญธรรมของเขา
เป็นเวลาที่รอเลนเล่นด้วยแหละส่วนมากรอเลนจะเลือกเล่นเกมในตารางช่วงเวลานี้นะ
และแล้วเขาก็ชวนเชลซีไปหาคน ที่จะเริ่มขึ้นสถานีที่โกดัง
เพราะรอเลนจะเล่นช่วง
คู่เนี่ยก็เลยนัดกันไปเจอที่นั่น โดยจะให้เชลซีแต่งเชียร์ลีดเดอร์สองลูก
หกโมงกว่าเกือบสองทุ่ม
ส่วนเขาจะแต่งเป็นกองกำลังอินดี้
ประมาณนี้ ไม่เกินนี้นะ
เมื่อถึงวันศุกร์เชลซีก็แต่งหน้าเต็มตัว
อาจจะบางวัน <laughs> รอเลนเล่นในช่วงเวลาเนี้ยหกโมงถึงสองทุ่ม
และก็บอกกับแม่ว่าเธอจะอยู่ที่บ้านช่วยและก็แจกขนมให้กับเด็กๆ
อุ้ยเข้าฟรีเกมปะ
ระหว่างนั้นคริสติน่าเนี่ยก็มาคุยกับเธอ
โอ้โหไม่เข้าวะ
และก็เห็นว่าเชลซีเนี่ยดูจะแต่งหน้าไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
แต่
เธอก็เลยเข้าไปช่วยแต่งหน้า
รอเลนรู้สึกว่า
หลังจากนั้นเชลซีก็เดินทางไปถึงโกดังจักรยาน
ทำไมช่วงหลังๆเหมือนมันภาพมันกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะ อุ้ย
ภายในงานมีการเต้นนิดหน่อย
ตังเหลือร้อยกว่าบาท what the fuck ทุกคน
ระหว่างที่เชลซีเดินอยู่ แบรดก็เข้ามาทักเธอจากด้านหลัง และก็พาเดินขึ้นไปนั่งบนบันได
เอ่อ พัน หนึ่งพันของฉัน
พร้อมกับส่งเครื่องดื่มให้เธอ
นั่นมืดมิด <gasps> สามหมุนสี่หมุน
เมื่อเธอดื่มเข้าไปก็รู้สึกว่า มันค่อนข้างจะแรงหน่อย แต่เธอเนี่ยก็ยังพอดื่มได้
เฮ้ย
ในตอนนี้เธอเนี่ยดูเหมือนจะเมาและภาพด้านหน้าก็เบลอๆไปแล้ว
เสียงไหมทุกคนไปให้สุดเลยแล้วกันหมดก็หมด
แบรดก็เลยชวนเธอมาหลังงาน
เออขึ้นมาร้อยกว่าแล้ว
และก็บอกว่าจะพาเธอพักที่รถของเขา
เข้าฟรีเกมสักทีเถอะ
เขาพาเธอขึ้นรถไปในโกดัง
อย่าทำอย่างนี้เลย
ก่อนจะมัดมือใช้ผ้าคลุมเธอไว้ และก็หยิบโทรศัพท์ของเธอออกมาพร้อมกับรูปมันพังจากนั้นก็ขับรถออกไป
ไหลต่อไหมอ่ะ เจช่องแรก เอ้ยสวยดี
เธอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาในห้องมืดๆที่เปิดไฟสีแดงอยู่
โอ้โห หน้าม่วง
เธอเนี่ยก็ขอร้องให้ปล่อยไปแต่เขาก็ไม่ทำตามคำขอของเธอ
หน้าม่วงเออ ไม่มา นึกว่าจะมา ถ้ามานี่
ในแต่ละวันแบรดเนี่ยก็เข้ามา
ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะ
แล้วก็เอาน้ำเข้าให้เชลซี
ขึ้นมาสามร้อยแล้วทุกคน
ก่อนจะทักทายเธอว่าสวัสดี
เมื่อกี้ลงไปต่ำสุดก็คือสี่สิบบาทเลยนะ
เชลซีก็บอกว่าเธอรู้ว่าเธอชื่ออะไร เขาเดินตรงมาที่หน้าของเธอ
เกินปุยมวยอ่ะ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้เธอชื่อซาดี
ตังเกือบหมดเลย
ก่อนจะเตะข้าวเธอทิ้ง เชลซีเธอหิว ว่าเจ้ากระหายน้ำจนยอมกินอาหารที่พื้น
อืม
และแล้วไฟในห้องก็ถูกเปิดสว่างขึ้น
ห่อเหี่ยวเหลือเกินนะวันเนี้ย
มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดเชียร์ลีดเดอร์เดินมาประตูเข้ามา
ก็สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูรอเรนเป็นครั้งแรกนะรอเรนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอเรนนะ
เชลซีก็ถามว่าใคร เธอตอบว่าเธอคือซาดี ตำรวจล็อกโซ่ที่ล่ามโซ่ของเธอไว้
หรือว่าใครที่ติดตามอยู่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับรอเรนด้วยนะคะทุกคน
จากนั้นก็บอก ว่าเธอคือซาดี และก็ถามว่าทำไมถึงช่วยแบรดแต่ซาดีเนี่ยก็ไม่ตอบเชลซีเนี่ยก็สามารถมองเห็นที่อาจารย์ที่
ก็คือทุกคนกดไลค์รอเรนจะได้มีกำลังใจในการเล่นเกมต่อไปให้ทุกคนดูนะ
จากนั้นก็ได้วิ่งลง
ถ้าถ้าแบบ
เธอวิ่งมาแล้วก็เจอบันได
ไม่มีคนคอมเมนต์แล้วก็ไม่มีคนกดไลค์เลยอย่างเงี้ยมันก็ห่อเหี่ยวหัวใจเหมือนกันนะทุกคนห่อเหี่ยวหัวใจ
เมื่อขึ้นมาก็เป็นพื้น ทำให้เธอรู้ว่าตัวเองเนี่ยล้มถูกใต้ดินมาตลอดเธอพยายามจะวิ่งหาทางออกแต่ก็หาไม่เจอ
ใช้คำนี้เลยนะห่อเหี่ยวหัวใจของจริงนะ
มันถูกล็อกเหมือนห้องปิดตาย ทั้งประตูหน้าต่างไม่มีทางจะหนีได้เลย
เฮ้ยหน้าม่วงมา
ไม่นานซาดีเนี่ยก็ตามเธอมา
เออนึกว่าจะไม่ไหลแหละ
และก็บอกให้เธอเนี่ยทำตามที่บอก
อ้าวจบละ
ก่อนจะบอกให้เธอทำความสะอาดพรม และไม่นานก็ขึ้นมาบนชั้นสอง
ขึ้นมายังไม่ถึงพันเลยตอนเนี้ย
เธอเปิดประตูห้องหนึ่ง ในห้องเนี่ยก็พบกับเชียร์ลีดเดอร์สาวชุดน้ำเงิน
ก็คือใช้ตังตัวเองล้วนๆตังตัวเองล้วนๆไม่มีกำไรผสมใดๆเลยทุกคนรอบเนี้ย
เธอบอกให้เชลซีเนี่ยเข้ามา ซาดีก็ให้เธอเข้าไปในห้อง จากนั้นก็เริ่มทั้งหมด จัดการอาบน้ำสระผมเธอ
หนึ่งพันเหลือสี่ร้อยหมดไปแล้วหกร้อยทุกคนคิดดู
และก็ให้เธอฟอกสีผม ก็ถามว่าทำไมต้องทำอย่างนั้น ซาดีก็ตอบว่าเพราะแบรดเนี่ยให้ทำ เธอก็เลยต้องทำตามอย่างเลี่ยงไม่ได้
โอ้
ตัดภาพมาที่ห้องของแบรดเขาสวมหมวกที่มีแผงวงจร
อุ้ย
และก็มีกล้องติดรอบตัวไปหมด
ขอเจ โอ้โห
ตอนนี้เชลซีก็ได้ฟอกสีผมเรียบร้อยแล้ว
หน้าชมพูเมื่อกี้ได้อยู่นะทุกคน
เธอได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นมาจากหลังประตู ก่อนจะเปิดเข้าไปดู และก็พบกับผู้หญิงผมบลอนด์คนหนึ่ง
เออน่าเห็นปะถ้ามันกระตุกกระตุกเนาะ
ที่สภาพดูไร้เรี่ยวแรง และก็มีผมต้นขาวอยู่
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไล่เธอออกไป แล้วก็บอกว่าเข้ามาใกล้นะ
เราเดี๋ยวเราเรียนทักไปแจ้งเขาดีกว่าว่าทำไม
จากนั้นแบรดก็เดินมาเคาะที่นี่แต่เขาก็มีอาการแปลกๆเหมือนคนกำลังปวดหัวหนัก
ภาพมันกระตุกวะทุกคน
แล้วเขาก็มองเห็นภาพอดีตว่ามีผู้หญิงผมบลอนด์คนหนึ่ง
หรือว่า มันกระตุกแบบนี้มันจะกินเงินเราวะ
กำลังส่องกระจกอยู่ ก่อนจะหัวเราะใส่เขา และผู้หญิงคนนั้นก็เดินมาหาแม่
เกี่ยวปะวะทุกคนหรือเป็นที่เน็ตรอเรนนะงงไปหมดแล้วตอนเนี้ย
แม่ก็ขานรับเสียงเธอ พร้อมกับเรียกชื่อของเธอว่าซาดี
งงไปหมดแล้วนะ
แบรดลงมาหาผู้หญิงเชียร์ลีดเดอร์ชุดน้ำเงินที่อยู่ในครัว
หน้าเขียวโอ้ไม่มา
ก่อนจะจับเธอเนี่ยกดลงกับโต๊ะ เสียงของเนี่ยกระดังโครมไปทั่วบ้าน ไม่นานเชียร์ลีดเดอร์คนนั้น
โอเคช่องแรกสิบช่องสาม
ก็เอาชุดมาให้กับเชลซี เธอบอกว่าให้ใส่ชุดนี้ตลอดนะตอนที่ออกไป
เออสิบช่องสาม สวย
แล้วก็บอกว่าผู้หญิงคนที่อยู่ข้างห้อง
อ่าดูทรงไม่น่ามีอะไรหลายต่อละ
กล้าของ เธอก็บอกกับเชลซีไปว่าไม่มีทางหรอกแบรดไม่ได้โง่ขนาดพอจะส่งใคร
ขอน้ำมันหยอดเก้าอี้หน่อยทุกคนแบบเก้าอี้เอียดอาร์ตมากอะ
ออกไปจากเธอได้ เธอน่ะแนะนำว่าสิ่งที่มันที่สุดก็คือ
อุ้ย เคช่องแรกเหอะจะได้เปลี่ยนเป็นวายเออสวยดี
ก่อนอาหารเย็นเพราะว่าเราเนี่ยจะสามารถออกไปข้างนอกได้ ตัดมาก่อนอาหารเย็น
สวย
แบรดก็ให้สาวๆได้ใช้แว่น วี อาร์ ที่ทำให้มองเห็นรอบๆได้
โอ้ อุ้ย
เหมือนกับว่าพวกเธอเนี่ยได้อยู่ข้างนอก
<gasps> อุ้ยช็อตเมื่อกี้สวยจัด
และเชลซีเองก็ชอบมันมากๆ สาวเชียร์ลีดเดอร์ชุดน้ำเงินแนะนำว่ามันอาจจะยากในตอนแรกๆแต่ไม่นานก็จะชินเอง
แตกนอกทุกคน หนึ่งพันห้าร้อยบา ท หัวบัง <laughs> หนึ่งพันห้าร้อยบาท
แล้วก็ให้เธอกินอาหารเย็นตามปกติ ระหว่างกินข้าวเชลซีก็ร้องไห้เพราะคิดถึงแม่
ได้อยู่บายเพิ่มเบ็ดหน่อยละกันนะ
ทำให้แบรดเนี่ยไม่พอใจ และก็บอกให้เธอเนี่ยหยุด
ไปเบ็ดห้าสิบเลยแล้วกันทุกคน
เมื่อกินข้าวเสร็จเชลซีก็เดินขึ้นมาบนห้องพร้อมกับสาวเชียร์ลีดเดอร์ชุดน้ำเงิน
ไปให้สุดนะ เล่นวันนี้ก็คือไปให้สุด
แล้วก็บอกว่าวันนี้เนี่ยจะได้ออกไปแล้ว
เอ้ยหน้าท้อง
เธออยู่นี่เนี่ยมาสามปี เชลซีก็เลยบอกให้เธอเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจให้หน่อย
เออไหลวะ
แต่เธอก็บอกว่าไม่ได้
อู้ขาฟ้า
แบรดบอกว่าจะเอาตายแน่ถ้าเธอแจ้งความ
อุ้ยขึ้นมาสองพันแล้วทุกคน
หลังจากทั้งสองเนี่ยออกไป เชลซีก็ได้เข้ามาในห้องผู้หญิงที่บาดเจ็บ
กำไรพันหนึ่งนะตอนนี้ใช้กำไรเล่นอยู่นะ
ก่อนจะเอามือเนี่ยอุดปากแล้วก็ถามว่าเธอเป็นใครพร้อมกับขอร้องว่าห้ามกรี๊ดนะ
ชอบคำนี้จังเลยคำว่าใช้กำไรเล่นอยู่ ที่ไม่ใช่ตังตัวเองตั้งแต่แรกอะ
เชลซีก็เอาอาหารเช้ามาให้เธอกิน และก็ถามว่าเธอชื่ออะไร เธอตอบว่าเธอชื่อ
หน้าม่วง
ทีน่าโมเรลลี่
อุ้ยหน้าเขียววะหน้าม่วง
เชลซีก็บอกว่าเธอรู้จักชื่อนี้ รู้สึกว่าจะเห็นพ่อแม่ของเธอเนี่ยตามหาทางทีวีอยู่
อุ้ย ไหลว่ะหน้าฟ้าไหล
เมื่อได้ยินแบบนั้นทีน่าโมเรลลี่เนี่ยก็ร้องไห้ออกมา
หน้าม่วงช่องแรก โอ้โหลุ้นช่องเดียวไม่น่าจะเข้าหรอก
ภาพก็ตัดมาที่แบรดกับเชียร์ลีดเดอร์คนนั้น
เห็นปะ
แบรดกำลังจะพาเธอไปห้องใต้ดิน เธอถามว่าทำไมต้องลงไป มันสกปรกนะ ส่วนแบรดก็มีอาการปวดหัวเหมือนเดิมกลับมา
อ่า หัวเป็นรูแน่เลยเนี่ยอ้าปากทีเห็น
เขานึกถึงอดีตของเขา พอแบรดได้สติเขาก็หันไปบอกกับเชียร์ลีดเดอร์คนนั้นว่าที่ลงไปข้างล่างเนี่ยเพราะต้องการทำวิดีโอ
เงาอุ้ย สวย <gasps> เก้าร้อย
และก็เป็นวิดีโอแบบใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อน
เอาอีกเจมา อู้ขาดเจช่องสองเสียดายจัง
พอเสร็จแล้วจะพาเธอกลับบ้านเอง เธอดีใจออกมาอย่างมีความหวัง
แตกนอกอีกแล้วทุกคนหนึ่งพันสองบาท
และก็ตามลงไปอย่างง่ายดาย แบรดก็ให้เธอไปอยู่ที่มุมห้อง
แตกนอกอีกแล้วนะ
และก็บอกให้เธอเนี่ยหันหลัง เมื่อเขาบอกว่า action เธอก็หันหน้ามาทำท่าเหมือนกับจะเต้นเชียร์
อืม เข้าฟรีเกมเหอะขอร้อง
แต่ก็ต้องหยุดลงเพราะแบรดนั้นกำลังเขียนรูปใหม่
เข้าสักทีเถอะนะ
เธอถามแบรดแต่เขาก็ไม่ตอบ และก็บอกว่าเกลียดเธอตั้งแต่เธอเนี่ยเกิดมา
อุ้ยลุ้นต่อ
เชียร์ลีดเดอร์ก็พยายามจะบอกว่าฉันไม่ใช่น้องสาวของนาย
อุ้ย เจช่องแรกเหรอ
แต่นั่นก็ทำให้เธอเนี่ยรุนแรงกว่าเดิมก่อนจะหนีขึ้นบันไดมาแต่ว่าก็โดนเขาเนี่ยลากลง
โอ้โห ไม่เข้าวะ
สุดท้ายเธอก็ตาย กลางดึกแบรดเนี่ยก็เข้ามาที่ห้องของเชลซี
อุ้ย
เขาดึงผ้าห่มของเธอออก แต่ว่าเขาเนี่ยก็ร้องไห้ออกมาเชลซีก็พยายามขึ้นมา
แต่ตอนนี้เราขึ้นมาสองพันแล้วนะ
แต่เธอเนี่ยไม่กล้าเสี่ยงอันตราย
พูดถึงทุนหนึ่งพันก็เล่นยากเหมือนกันนะ
ไม่นานก็มีเสียงเรียกแบรดดังขึ้น
หรือว่าเล่นทุนเยอะจนชินเนาะทุกคน
เขาก็เลยออกมา รุ่งเช้าเชลซีก็อยู่ในห้อง
ก็
เธอก็ได้ยินเสียงเคาะ
ตามกำไรนะ
ก็เลยทักไป แล้วก็มีเสียงตอบกลับมาว่า หลังตู้ข้างเตียงตรงใต้พื้น
กำไร ได้กำไรถือว่าโอเค
เชลซีก็เลยเลื่อนมันออก แล้วก็เจอกับรูห้อง ในนั้นเธอเจอกับลีดเดอร์ชุดเขียว และก็ถามเธอว่า ตอนนี้เธอดูแลผู้หญิงห้องข้างๆอยู่ใช่ไหม ที่เธอเป็นแบบนั้นก็พยายามจะหนี พอคุยสักพักทำให้รู้ว่าเชียร์ลีดเดอร์ชุดเขียวคนนั้น เธอมีชื่อว่าเมแกน เธอหลงรักแบรดและก็ชอบเขามากๆ เธอก็เลยบอกว่าแบรดนั้นเข้าใจเธอ
ไปเป็นร้อยเลยละกันทุกคน ใจร้อนนอนวัดมีอยู่จริงนะทุกคน
มากกว่าคนในครอบครัว และก็เตือนเชลซีเพราะไม่อยากให้เธอเนี่ยมาแทนที่
วันนี้ทำไมแบบ
หลังจากมื้อเช้า เชลซีก็มาคุยกับทีน่าโมเรึลลี่
เออมัน ต งๆหน่อยนะ
ทำให้รู้ว่าเธอท้องกับแบรด ตอนแรกเธอก็อยากจะเอาเด็กออก
ก็วัดไปเลยสิคะ
แต่เมื่อเห็นว่าเด็กกำลังเคลื่อนไหว
วัดไปเลยเบ็ดร้อย
เธอก็เลยเก็บไว้ และก็ตัดสินใจหนีแต่ว่าก็โดนจับได้
เอาวะไม่ลุ้นแตกในก็ลุ้นแตกนอกบ้างแหละ
สุดท้ายก็เลยเสียลูกไป เธอขอร้องให้เชลซีช่วยเธอ เธอลุกขึ้นไปและก็เอาของเนี่ยมาทำแผลให้
อือหือ
แต่เธอก็ยังคงขอร้องให้เอายาเนี่ยมาให้เธอ
อุ้ย สวย เข้าฟรีเกมเบ็ดร้อยสวยจัด
เธอปวดมากจนทนไม่ไหว เชลซีก็ตกลง
เออ สิบมาหน่อย
แต่แลกโดยการที่เธอเนี่ยจะต้องบอกวิธีหนีไปจากนี่
เอก็ได้โอ้โห เออ
ในตอนที่เชลซีกำลังอ่านหนังสืออยู่ในห้อง
ไหลต่อเอช่องแรกมา เอช่องสองโอ้ไม่มา
ทีนาโมเรลลี่ก็เคาะเรียกเธอ
มาสลับกันหน่อยไม่ได้เลย
จากนั้นก็สอนวิธีปลดล็อก และก็ขอให้เธอเนี่ยไปหยิบยาพาราที่ห้องของแบรดมาให้
อะ เข้าฟรีเกมเบ็ดร้อยมาเหอะ
เพราะว่าเวลานี้เป็นเวลาที่แบรด
ขอให้ได้ไหล ขอให้ได้โดนขอให้ได้ได้ขอให้ได้ได้
เชลซีออกมาจากห้อง และก็เข้าไปที่ห้องของแบรด เธอเอายาใส่หมวกคลุมผมที่เตรียมมา
ขอให้ได้แตกมั่งเถอะนะ
เธอรู้สึกว่าพรมเนี่ยมันมีรอย เลอะก็เลยเอาไม้มากวาดเพื่อทำลายหลักฐาน
คิดไม่ผิดจริงๆที่เปลี่ยน bet นะทุกคน
เธอสังเกตกระเป๋าและข้าวของของเชียร์ลีดเดอร์ชุดน้ำเงินอย่างดี
ได้อยู่นะ
เธอจำสร้อยคอเส้นนั้นได้ดี
อ่ะแต่ว่าเงียบกริบเลยอะ
ก่อนจะรีบจัดการพรมแล้วก็ออกมา
เออ มาหน่อยเถอะ
ระหว่างที่กลับเข้าห้องของทีนาโมเรลลี่เธอก็ได้ยินเสียงของเครื่องตัดหญ้าอยู่
เอ อสวย
เธอก็เลยรีบวิ่งมาที่ห้องทำงานของแบรดแล้วก็เห็นคอมเนี่ยมันเปิดอยู่
ไหลดี โอ้ ไม่ไหลละ
ก็เลยหาทางจะใช้มัน
มาละละ
แล้วก็ปลดล็อกด้วยรหัสไว้ ทันใดนั้นเสียงเครื่องตัดหญ้าก็เงียบลงไป เชลซีรีบกลับออกมา
สามพันเนาะสามพันสามหกสิบ
แต่ว่าเธอก็ยังไม่ลืมจะรกพื้นขาวออกจากพรม
สวยอยู่
ในขณะเดียวกันแบรดเนี่ยก็เข้ามาในบ้าน
ได้อยู่นะ
เขาล็อกประตู
หรือว่าจบไม้นี้แล้วเลิกเลยดีกว่าทุกคน
ส่วนเชลซี ก็เข้าห้องได้ทันพอดี แบรดเองก็ได้ยินเสียงที่เชลซีเนี่ย
ดูดิเหมือนเกมมันไม่ค่อยเป็นใจเลยวันนี้มันกระตุกกระตุกอะ
กำลังล็อกประตูจากทางด้านใน แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากทางห้องไหน ก็เลยค่อยๆไล่เช็คดูทุกห้อง
เออหกพันแล้วมา อุ๊ย ขัดคิวช่องแรก
และเขาก็เห็นว่า กลอนของห้องทีนาโมเรลลี่เนี่ยมันล็อกไม่สนิท ก็เลยเปิดเข้าไปดู
โหสามหมุนเกลือปะเนี่ย
เชลซีก็มาขอให้เขาเนี่ยหยุด
สเต็ปพี จี อีกแล้วนะสามรอบสุดท้ายอู้ค่าหน้าเขียว
และก็กำลังจะขอร้องบอกว่าเธอจะเป็นคนขอฆ่าทีนาโมเรลลี่เอง ทีนาโมเรลลี่เนี่ยก็ยอมให้เธอทำพร้อมกับบอกว่าอย่างน้อยก็ไม่ใช่แบรดที่ฆ่าเธอ
อุ้ยฟรีในฟรีก็ได้นะ ได้หมดนะ อู้หูฟรีในฟรีเหอะขอร้อง
จากนั้นก็พาเชลซีเนี่ยออกจากห้อง ก่อนจะพาไปที่ทำงานของเขา
ไม่เข้าอีกสองโอ้โห
เขาให้เธอสวม วี อาร์ แล้วก็ให้เธอเนี่ยลองดูการถ่ายทำที่เขาเนี่ยทำกับเชียร์ลีดเดอร์ชุดน้ำเงิน
โอ้โหไม่น่าเข้าแล้วล่ะช่องสุดท้าย
แล้วก็ถามกับเธอว่ารู้สึกยังไงบ้าง
นะ เกลือไม่พอไม่เข้าให้ฉันด้วยโอเคทุกคนเลิก
เชลซีก็บอกว่ามันเร็วไปหายใจไม่ทันเลย เขาก็เลยบอกว่างั้นฉันลองมั่ง
เลิกดีกว่านะ
ในขณะที่ วี อาร์ ดูอยู่
โอเคค่ะสำหรับวันนี้รอเรนพอแล้วนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
เชลซีก็กำลังจะวิ่งเข้าไป ทุบแต่เขารู้ตัวทันเธอก็เลยบอกว่าขอลองใหม่ได้ไหมเขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลา
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอเรนนะคะ สำหรับวันนี้รอเรนพกทุนมา
และก็ขอให้เธอช่วยคิดวิธีฆ่าทีนานี้ให้หน่อย
หนึ่งพัน แตกไปหกพัน ก็
เชลซีก็เลยบอกวิธีการฆ่าแบบช้าๆ
กำไรประมาณห้าพันนะ เออกำไรห้าพันเลยแหละ
แบรดก็ชอบใจวิธีของเธอมาก
ก็
เขาจะลองทำวิธีนั้น
นั่นน่ะทุกคนก็ได้กำไรก็เลิกนะไม่ไม่น่ะไม่กล้าไปต่อกลัวไม่ได้
แต่แล้วเชลซีก็หลอกล่อยั่วยวนเขา ในที่สุด เขากับเชลซีเนี่ยก็ตกลงกับคอมกัน
ก็สำหรับใครนะคะที่อยากให้รอเรนเล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูนะ
หลังจากนั้นแบรด ก็วิ่งกลับเข้าห้องพร้อมกับบอกราตรีสวัสดิ์
สำหรับวันนี้รอเรนไปแล้วค่ะไว้เจอกันเกมหน้านะไปละ
แล้วเชลซีก็ร้องไห้ออกมา ระหว่างอาบน้ำ
บ๊ายบาย
ก็ได้หยิบยาที่จะเตรียมฆ่าที